ท่านพี่น้องครับประการต่อมานั่นก็คือการที่เราจะต้องอ่านและศึกษาในเรื่องราวของชาวซะลัฟ ชาวซะลัฟคือคนที่อยู่ในยุคแรกไม่ว่าจะเป็นบรรดาซอฮาบะห์ก็ดีบรรดาตาบีอีนก็ดีบรรดาตาบิอ์ตาบีอีนก็ดีเพราะว่าชีวประวัติของคนเหล่านั้นคือชีวประวัติที่ดีงามและหอมหวนท่านพี่น้องครับเคยอ่านหะดีษไหมท่านพี่น้องเคยฟังหะดีษบทหนึ่งที่รายงานจากท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุไหมท่านอานัสบินมาลิกบอกว่าอะไรครับในวันที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พิชิตมักกะฮ์ และท่านรอซูลหลังจากที่พิชิตมักกะฮ์แล้วเนี่ยท่านรอซูลได้ทำสงครามฮุเนน และหลังจากที่ทำสงครามฮุเนนเสร็จแล้วเนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เรียกบรรดาซอฮาบะห์ นะครับในรวมอยู่ในที่นั้น มีคนเป็นหมื่นๆนะท่านพี่น้องครับมีอาหรับหลายเผ่านะครับฮาวาซิลกอตาฟานมีทั้งคนที่ได้ถูกปล่อยให้เป็นไทยในวันนั้น ท่านพี่น้องรู้ไหมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่งอยู่บนพาหนะตัวหนึ่งคือล่อ ล่อเนี่ยเป็นสัตว์ที่ถูกผสมจากระหว่างม้ากับลานะครับท่านรอซูลนั่งอยู่บนล่อสีขาวและท่านรอซูลก็หันไปมองทางขวาแล้วก็บอกว่ายามาอัชรันอันซอร โอ้บรรดาชาวอันซอรคือบรรดาชาวนครมะดีนะห์เดิม บรรดาชาวอันซอรบอกว่าลับบัยกะยารอซูลัลลอฮ์อับชิรนะฮนุมะอัก บรรดาชาวอันซอรบอกว่าครับท่านรอซูลพวกเราจะอยู่กับท่านรอซูล หันไปทางขวา และท่านรอซูลก็หันไปมองทางซ้ายแล้วก็บอกว่ายามาอัชรันอันซอร นะครับ ท่านรอซูลหันไปหาชาวอันซอรแล้วบรรดาชาวอันซอรก็บอกว่าอะไรลับบัยกะยารอซูลุลลอฮ์นะฮนุมะอักบอกท่านรอซูลครับพวกเราจะอยู่กับท่านรอซูลแต่ถ้าเป็นน้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายรู้ไหมท่านรอซูลพูดเสร็จลงมาจากล่อตัวนั้นแล้วก็บอกว่าอานะอับดุลลอฮิวะรอซูลุฉันเป็นบ่าวของอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์หลังจากนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้แจกทรัพย์เฉลยที่ได้มาในหลังจากทำสงครามเนี่ยได้ทรัพย์เฉลยมาจำนวนมากมหาศาลมโหฬารในวันนั้นท่านรอซูลแจกให้กับบรรดาชาวมุฮาจิรีนคือคนชาวนครมักกะฮ์ที่อพยพไปอยู่นครมะดีนะห์ แจกจ่ายให้กับคนที่ถูกปล่อยให้เป็นไทยแจกจ่ายให้กับคนในทุ่งที่อยู่ร่วมกับท่านรอซูลในวันนั้นเว้นเสียแต่ชาวอันซอรท่านนบีไม่ได้แจกจ่ายทรัพย์เฉลยให้กับชาวอันซอรแต่อย่างใดเลย พอชาวอันซอร ได้รับสิ่งดังกล่าวท่านพี่น้องรู้ไหมชาวอันซอรพูดคำพูดหนึ่งขึ้นมาเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าอิซาคานะติชชิดดะฟะนะฮนุนุดอา วะตุอตัลกะนาอิมุฆอยรนาเขาบอกว่าเวลาที่เกิดความยากลำบากพวกเรานี่ถูกเรียก แต่ถึงเวลานี้พวกเรากลับไม่ได้รับทรัพย์เฉลยเลย พอท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยินคำพูดดังกล่าวเรียกเลยครับ เรียกชาวอันซอรมารวมกันเลย เรียกมาแล้วก็บอกว่ายามาอัชรันอันซอร มาหะดีซุนบะลกะนีอันกุม ถามว่าเอาชาวอันซอรเลย นี่มันคำพูดอะไรกันที่ฉันได้ยินจากพวกเจ้า ชาวอันซอรในที่นั้นเงียบทั้งหมดท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลาย ท่านรอซูลบอกว่ายามะอัชรัลอันซอร อามาตัรฎอนะอันตัซฮะบันนาสุบิดดุนยาวะตัซฮะบูนะบิมุฮัมมัดยะตะฮูซูนะฮูอิลาบุยุติกุม ท่านรอซูลบอกว่าพวกเจ้าไม่พอใจกันนั้นหรือ ที่จะให้ผู้คนทั้งหลายเนี่ยเขาได้ดุนยาไป ได้ทรัพย์สินได้ทรัพย์เฉลยไป ในขณะที่พวกเจ้าจะได้รอซูลของอัลลอฮ์กลับไปยังบ้านของพวกเจ้า ชาวอันซอรพูดว่าอะไรบะลายารอซูลุลลอฮ์รอดีนาท่านรอซูลครับพวกเราพอใจ และท่านรอซูลก็บอกว่าเราซะละกันนาสุวาดียัน วะซะละกะตินอันซอรุชะบันท่านรอซูลบอกว่าหากมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยได้เลือกที่จะเดินทางสายหนึ่ง แล้วชาวอันซอรจะเลือกที่จะเดินอีกสายหนึ่งละอัคดตุชะบันอันซอรฉันจะเลือกเส้นทางที่ชาวอันซอรเลือกเดินท่านพี่น้องครับนี่คือความการมีอีหม่านของชาวบรรดาซอฮาบะห์ มีอีกหะดีษอีกต้นหนึ่งท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับ หะดีษต้นนี้ รายงานจากท่านจาบิรอิบนุอับดุลลาห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมา บอกว่าครั้งหนึ่ง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ส่งกองทัพหนึ่งนะครับออกไปเพื่อที่จะขัดขวางกองคาราวานของพวกกุเรช ซึ่งกองทัพนี้นะท่านพี่น้องมีแม่ทัพคือท่านอบูอุบัยดะห์อามิรบินอันจารรอห์เป็นแม่ทัพ ท่านพี่น้องรู้ไหมท่านจาบิรบินอับดุลลาห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมาบอกว่าอะไรบอกว่าก่อนที่เราจะเดินทางออกไปนะนอกนครมะดีนะห์เนี่ยพวกเราไม่มีอาหารเลย สิ่งที่เรามีอะไรรู้ไหมอินทผลัมแห้งๆเพียงแค่ กระถางหนึ่งเท่านั้น นิดเดียวในขณะที่พวกเรามีจำนวน300คน แต่รู้ไหมบรรดาซอฮาบะห์ใช้ชีวิตกันแบบไหนท่านอบูอุบัยดะห์อามิรอันจารรอห์แจกอินทผลัมให้แก่บรรดาซอฮาบะห์ทั้ง300คนเนี่ยทีละเม็ดทีละเม็ด และบรรดาซอฮาบะห์กินกันยังไงท่านพี่น้องดูดครับ ดูดน้ำของอินทผลัมพอดูเสร็จก็เก็บเยื่อมันไว้แล้วก็กินน้ำตาม แล้วก็บอกว่าอะไรเราก็จะอิ่มแบบนี้จนกระทั่งถึงเวลากลางคืน พอเวลาที่บรรดาซอฮาบะห์หิวท่านจาบิรอับดุลลาห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมาบอกว่าอะไรพวกเราก็จะใช้ไม้ที่พอเราติดตัวมาเนี่ยตีไปที่กองฟาง ฟางที่เตรียมไว้สำหรับสัตว์เดินทางไม่ว่าจะเป็นอูฐก็ดีม้าก็ดีใช้ไม้ตีเวลาที่ ฟางนั้นมันร่วงลงมาจากกองฟางที่เก็บไว้ให้สัตว์เดินทางนั้นบรรดาซอฮาบะห์ก็จะเอาฟางนั้นไปแช่น้ำแล้วก็จะกินฟางนั้นที่พวกเขาเตรียมไว้ให้แก่สัตว์ที่มันตกลงมาเวลาที่ใช้ไม้ตี ตัวพี่น้องดูนะ ทูตตัวแทนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกส่งไปทำอะไรถูกส่งไปญิฮาดที่คนที่ตายในญิฮาดจะได้สวรรค์แต่อัลเลาะห์ตะอาลาทดสอบบรรดาซอฮาบะห์เหล่านั้นเช่นนี้ แต่ท่านจาบิรบินอับดุลลาห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมาบอกว่าจนกระทั่งว่าพวกเราเดินไปถึงชายทะเลที่หนึ่ง ปรากฏว่าสิ่งที่พวกเรามองเห็นน่ะ มันเหมือนกับคลื่นใหญ่ที่กำลังถาโถมเข้ามา พวกเราคิดว่ามันเป็นคลื่นทะเลที่ใหญ่โตมโหฬารแต่พอพวกเราเดินไปถึงคลื่นนั้นกลับกลายเป็นว่าสิ่งที่พวกเราเห็นมันคือสัตว์ชนิดหนึ่งถ้าพี่น้องดูนะหะดีษบทนี้บันทึกอยู่ในซอฮีฮ์บุคอรีและซอฮีฮ์มุสลิม นะครับ สิ่งที่เราเห็นข้างหน้าคือสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าอัมบัร อัมบัรคือปลาวาฬชนิดหนึ่งที่มีขนาดใหญ่โตแค่ไหนรู้ไหม บรรดาซอฮาบะห์บอกว่าพวกเราใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น1 เดือนเพราะปลาวาฬตัวนั้นมันเกยตื้นในวันนั้นมันเป็นซากสัตว์ตายแล้ว บรรดาซอฮาบะห์ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น1 เดือนกินปลาวาฬตัวนั้น300 คนเนี่ยฮัตตาซามินนา จนกระทั่งพวกเราอ้วน บรรดาซอฮาบะห์บอกว่าท่านญาบิรบินอับดุลลาห์บอกว่าอะไรพวกเรายังเอากระถางเนี่ยไหเนี่ยโอ่งเนี่ยเข้าไปลองไขมันที่อยู่ในตาของปลาวาฬตัวนั้น จนกระทั่งว่าท่านอบูอุบัยดะห์ แม่ทัพเนี่ยเรียกให้บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยลองเข้าไปอยู่ในเบ้าตาของปลาวาฬตัวนั้นเนี่ยบรรดาซอฮาบะห์เข้าไปยืนอยู่ในเบ้าตาของปลาวาฬตัวเดียวตัวนั้นเนี่ย13 คนท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลาย และท่านพี่น้องนึกดูที่คน13 คนยืนอยู่ในเบ้าตาตาเดียวของปลาวาฬปลาวาฬตัวนั้นจะมีขนาดใหญ่แค่ไหน หลังจากนั้นบรรดาซอฮาบะห์ก็นำเนื้อปลาวาฬที่เหลืออยู่กลับมายังนครมะดีนะห์ แล้วก็ได้เล่าเรื่องนี้ให้แก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟัง ท่านรอซูลพอได้ยินเรื่องเล่านี้ท่านรอซูลบอกว่าอะไรฮะฮุวะริซกุนอัครจฮุลลอฮุละกุม ท่านรอซูลบอกว่านั่นคือริซกี ริซกีที่อัลลอฮฺตะอาลาได้นำออกมาให้แก่พวกเจ้า และท่านรอซูลก็ถามว่าและพวกเจ้าได้มีเนื้อของมันติดมาไหมวันนี้ บรรดาซอฮาบะห์ก็บอกว่ามีสิแล้วก็ได้นำเนื้อของปลาวาฬตัวนั้นออกมาแล้วท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กินเนื้อจากปลาวาฬตัวนั้นนี่ถ้าเป็นน้องผู้ศรัทธาที่เราทั้งหลายนี่คือตัวอย่างเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในยุคของบรรดาซะลัฟ ประการต่อมาสิ่งที่จะทำให้อีหม่านของเราเพิ่มพูนนั่นก็คือการที่เราจะต้องพิจารณาถึงสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้สร้างขึ้นมา นั่นก็คือมัคลูกต่างๆที่อัลลอฮฺตะอาลาได้สร้างขึ้นมาท่านพี่น้องเคยพิจารณาถึงต้นไม้ไหม เคยมองดูต้นไม้ไหมครับเคยมองดูก้อนเมฆเคยมองดูแผ่นดินไหมเคยมองดูสัตว์ไหมครับเคยมองดูชั้นฟ้าไหมครับเคยมองดูตัวของเราไหมท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายอัลลอฮฺตะอาลาได้สร้างตัวเราขึ้นมาให้มันสมบูรณ์สวยงามขนาดนี้เราเคยพิจารณาไหมเราเคยคิดไหมหากว่าวันหนึ่งอัลลอฮฺตะอาลาเอามือเรากลับไปสักข้างหนึ่งเนี่ย มือขวาเรากลับไปเราจะกินข้าวกันยังไง หากว่าอัลลอฮฺตะอาลาเอาขาเรากลับไปสักข้างหนึ่งเราจะเดินกันยังไงท่านพี่น้องครับ และท่านพี่น้องเคยมองไหมสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลามอบให้แก่เรา ท่านพี่น้องครับคนในสังคมเราทุกวันนี้นะถ้าพี่น้องลองดูนะมัสยิดมีมากถูกสร้างขึ้นมากเหมือนหะดีษที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าก่อนวันกิยามะห์มัสยิดจะถูกสร้างขึ้นเหมือนกับดอกเห็ด หมายถึงอะไรถูกสร้างขึ้นจำนวนมากถูกประดับประดาให้สวยงามแข่งขันกันแต่ไม่มีคนละหมาด ในขณะที่สังคมมุสลิมมีจำนวนมาก และยิ่งไปกว่านั้นสังคมมุสลิมคนที่เป็นมุสลิมมีอวัยวะครบทุกส่วน มีเท้าสองขามีมือทั้งสองสามารถที่จะมามัสยิดได้ นะครับแต่ถ้าพี่น้องเคยถามตัวเองไหมเราเนี่ยมาละหมาดกันครบไหม คนที่มาละหมาดก็จะมองว่าคนที่มาละหมาดที่มัสยิดนี้มีจำนวนขนาดไหน ถ้าพี่น้องรู้ไหมครั้งหนึ่งนะครับ ในขณะที่ผมกำลังเดินออกจากมัสยิดนบวีที่นครมะดีนะห์ ผมมองเห็นผู้ชายคนหนึ่งหลังจากที่ละหมาดเสร็จแล้วนะละหมาดฟัรดูเสร็จแล้วออกนอกมัสยิดในขณะที่คนกำลังเบียดเสียดเยียดยัดเข้ามาในมัสยิด มีคนคนหนึ่งกำลังเข้ามาในมัสยิดถ้าพี่น้องรู้ไหมเขามีมือสองข้างนะ มีขาทั้งสองมีอวัยวะครบแต่เขาเดินไม่ได้ ถ้าพี่น้องรู้ไหมเขาเดินยังไงเขามือทั้งสองเนี่ยนอนคว่ำอยู่กับพื้นใช้มือทั้งสองเดินหน้าอกติดอยู่กับพื้นขานี่เลียบไปข้างหลังแล้วถ้าพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายคนที่มีสภาพเช่นนี้ยังอยากที่จะได้คุณงามความดียังรู้ถึงความประเสริฐยังรู้ถึงสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกและสัญญาไว้ฉะนั้นแล้วเราในฐานะที่เรามีอวัยวะครบทุกส่วนเราเคยมองไหมครับอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าวะฟีอันฟุซิกุมอะฟะลาตุบซิรูนและในตัวของพวกเจ้าพวกเจ้าไม่เคยมองไม่เคยพิจารณากันนั้นหรือฉะนั้นแล้วท่านพี่น้องครับหากว่าเราหันกลับมามองสิ่งที่อัลลอฮฺได้สร้างให้กับตัวเราสิ่งที่อัลลอฮฺได้สร้างไว้รอบๆตัวเราสิ่งเหล่านั้นจะทำให้อีหม่านในตัวของเรานั้นเพิ่มพูนและประการสุดท้ายท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายสิ่งที่จะทำให้อีหม่านของเรานั้นเพิ่มพูนคือการปฏิบัติกระทำคุณงามความดีสิ่งใดก็ตามที่อัลลอฮฺตะอาลาได้สั่งสิ่งใดก็ตามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้สิ่งนั้นเมื่อเราทำไปแล้วจะทำให้อีมานในตัวเราของเราเพิ่มขึ้นการละหมาดการจ่ายซะกาตการทำคุณงามความดีการทำซอดากอฮ์การกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์กล่าวซุบฮานัลลอฮ์กล่าวตักบีรอัลลอฮุอักบัรหรือกระทำทุกสิ่งที่อิสลามได้สอนและได้บอกไว้ว่าสิ่งนั้นคือความดีและออกห่างจากความชั่วการอีมานในตัวของเราจะเพิ่มพูนฉะนั้นแล้วท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายถึงเวลานี้ลองถามตัวเราสิครับว่าตลอดที่เรามีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้เราเคยตรวจสอบตัวเราไหมเราเคยมองไหมว่าอีมานของเรามีขนาดไหนเราเคยมองลูกของเราไหมเราเคยมองภรรยาของเราไหมในขณะที่สังคมปัจจุบันนี้ชอบที่จะมองไปยังเพื่อนบ้านมองไปยังคนนั้นเป็นแบบนี้คนนี้เป็นแบบนี้ท่านพี่น้องลองดูสิ คนเราจะเก่งเหลือเกินมองคนนั้นเป็นแบบนี้คนนี้มีข้อผิดคนนั้นมีข้อผิดแต่ไม่เคยดูตัวเองฉะนั้นแล้ววันนี้เราลองตรวจสอบอีหม่านในตัวเราหากว่าอีหม่านในตัวเราลดเรารู้ได้ยังไงวันใดก็ตามที่เราทำคุณงามความดีอย่างเข้มแข็งอย่างแข็งขันพอได้ยินเสียงอาดานแล้วอยากที่จะละหมาดพอได้ยินเสียงอาดานแล้วอยากที่จะลุกไปมัสยิดอ่านกุรอานด้วยความตั้งใจนะครับแสดงว่าอีหม่านในตัวเราเพิ่มพูนแต่เมื่อใดก็ตามที่เรารู้สึกเกียจค้านในการทำความดีเวลาทำความชั่วเรารีบเร่งเหลือเกินชอบเหลือเกินเมื่อนั้นแสดงว่าอีหม่านของเรามันลดแล้วฉะนั้นแล้วเราจงปฏิบัติตาม 6-7 ประการที่ได้กล่าวไปในวันนี้เพื่อที่อีหม่านของเราจะได้เพิ่มพูนเพื่อที่เราจะได้เป็นผู้หนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพอพระทัยเพราะท่านทั้งหลายรู้ไว้นะครับเราไม่ได้มีชีวิตอยู่บนดุนยานี้ตลอดกาลวันหนึ่งเราก็จะต้องตายต้องตายแล้วกลับไปยืนอยู่ต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพระองค์จะสอบสวนทุกสิ่งที่เราเคยปฏิบัติและทุกสิ่งที่เราเคยรับผิดชอบในขณะที่เรามีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้วะซัลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม